แล้วหน้าเราอะไปอยู่ใกล้เตา แต่ว่าวันนั้นหัวกุ้งอะมันระเบิดปุ๊แล้วมันก็กระเด็นเข้ามาโดนหน้าผากเรา มันกุ้งอะค่ะมันก็มาแปะอยู่ตรงหน้าผากเรา ตื่นมาอีกวันหนึ่งอะค่ะ ตามันปิดข้างนึง มันนูนๆมากๆแบบสูงมากเลย คุณหมอก็เลยบอกว่าให้ผ่าตัดเอาออก แต่ว่าวันนั้นน่ะ หัวกุ้งอะมันระเบิดปุ๊แล้วมันก็กระเด็นเข้ามาแบบโดนหน้าผากเรา แรงด้วยความแรงด้วย แล้วก็ร้อนร้อนมันกุ้งอะค่ะนึกสภาพที่มันแบบร้อนๆนะคะ มันก็มาแปะอยู่ตรงหน้าผากเรา แล้วก็แบบ ก็เหมือนแบบโดนของร้อนนะคะแล้วก็แบบตกใจนิดนึงแล้วก็เช็ดออก มันก็เป็นแดงๆเฉยๆเพราะปกติแล้วฟิลเลอร์อยู่บนหน้าเราอะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ ไม่ได้สนใจอะไรอะค่ะ มันแค่มีความรู้สึกแบบปูดๆออกมา แล้วพอตื่นมาอีกวันหนึ่งอะค่ะ ตามันปิดข้างนึง แล้วเราก็เลยแบบเอาแล้วมันไม่น่าจะเป็นแบบปกติแล้ว มันน่าจะผิดปกติ เราก็เลยวันนั้นเราก็เลยไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็เลยให้ฉีด เป็นยาฆ่าเชื้อเข้าเส้นเลือดอะค่ะ มันก็ไม่ช่วยแล้วอะค่ะ มันไม่เหมือนมันไม่ทันแล้ว เพราะมันเหมือนแบบปะทุแล้วอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นตามในคลิปเลยค่ะ ที่มันนูนๆมากๆแบบ สูงมากเลยหน้าผากสูงมากเลย แล้วก็คุณหมอก็เลยบอกว่าให้ผ่าตัดเอาออก ก็จะมีแผลกรีดตรงเนี้ยค่ะ ตรงหางคิ้ว แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่ามัน2ปีแล้ว กรีดตรงนี้นะคะ เข้าในห้องผ่าตัด กรีดตรงนี้เพื่อระบายหนองที่มันอยู่ในหน้าผากออกมา แล้วก็ใส่เป็นเดือยไว้อะค่ะ เป็นเดือยนิ่มๆ เพื่อให้มันระบายหนองออกมาให้หมด ใส่คาไว้ในแผลค่ะ 7 วัน แล้วตลอด 7 วันนั้นนะคะ เราก็ต้องไปทำแผลไปให้คุณหมอรีดออกที่โรงพยาบาลทุกวัน ที่กล้าลงคลิปหลังจาก2ปีอะค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ไปทำเป็นแบบใส่ซิลิโคนแล้ว ที่หน้าผากก็เลยแบบ คือตอนที่เราแบบไม่มีหน้าผากอะเรานอยมาก ตอนที่ผ่าตัดออกคือนอนร้องไห้อยู่ในห้องพักฟื้น นอยมาก คือแบบ น่าจะเป็นทางด้านจิตใจ แล้วก็แบบระแวงในการกินหน่อยๆอะค่ะ แล้วมันทำให้ตอนที่มันบวมอะค่ะ มันทำให้รากผมของเราอะเน่าไปด้วย ตรงเนี้ยค่ะ ตรงไรผม ถ้าสังเกตคือผมข้างเนี้ยจะเยอะกว่าข้างนี้ คือไรผมรากผมอะค่ะ มันเหมือนหลุดตามไปด้วย เพราะเหมือนมันบวมมากจนรากผมอะ เน่าไปด้วย มันก็เลยร่วงไปหมดเลย ก็คือแบบผมแหว่งด้วยกว่าผมจะขึ้นมานี่คือนานมาก คือแบบ เครียดมากเลยอะค่ะ ทั้งเครียดทั้งหน้าผากแล้วก็เครียดแบบผมร่วงด้วย สารที่เราฉีดเข้าไปอะค่ะ มันเป็นสารแปลกปลอมที่แบบร่างกายเรารับได้ แต่ว่าถ้ามันมีอะไรไปกระตุ้นนะคะ ทุกคนที่ฉีดหน้าควรแบบระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยแบบ คือถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ มันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องที่เราต้องผ่าตัดเอาออก มันแบบตอนเราฉีดเราฉีดเข้าไปง่ายมาก แต่ว่าตอนดูแลเราต้องดูแลตัวเองดีๆ เพราะว่าถ้ามันแบบ เกิดอะไรขึ้นแล้วมันแบบมันเสียใจด้วย แล้วก็เจ็บตัวด้วย ต้องระวังมากๆ ฉีดไม่เท่าไหร่แต่เอาออกคือแพงมาก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ